บทสาธยายธรรม เรื่อง มหาหัตถิปโทปมสูตร ตอนที่สอง สังขารอันมิเที่ยง ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก โอปมวรรค เจริญพร สาธุชนผู้มุ่งมั่นในการพิจารณาธรรมทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้ทำความเข้าใจในอุปมาอันยิ่งใหญ่ แห่งมหาหัตถิปโทปมสูตร ที่ท่านพระสารีบุตรได้เปรียบไว้ว่า กุศลธรรมทั้งปวง ย่อมรวมลงในอริยสัจสี่เหมือนดั่งรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมถูกรวบลงในรอยเท้าช้างฉันนั้น และเราได้เริ่มต้นวิเคราะห์ทุกขอริยสัจผ่านการพิจารณารูปขันธ์โดยแยกย่อยส่วนประกอบแรกคือปฐวีธาตุหรือธาตุดินทำให้เห็นว่าร่างกายส่วนที่แข็งนี้เป็นเพียงสิ่งที่ยืมธรรมชาติมาประชุมกันชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเราของเราอย่างแท้จริง ในวันนี้เราจะมาพิจารณาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยจะวิเคราะห์ส่วนประกอบที่เหลืออีก3ประการของร่างกายนี้ ตามแนวทางของท่านพระสารีบุตรต่อไป เพื่อให้เห็นภาพรวมของรูปขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ เรามาเริ่มกันที่ธาตุประการที่สองคืออาโปธาตุหรือธาตุน้ำ ท่านพระสารีบุตรชี้ว่าธาตุน้ำก็มีทั้งภายในและภายนอกเช่นกัน ธาตุน้ำภายในคือ ของเหลวที่เอิบอาบอยู่ในร่างกายของเรานี้ อันได้แก่ ดีเสลดหนอง เลือด เหงื่อ น้ำตา น้ำลาย น้ำมูก หรือน้ำมูดก็ตาม ส่วนธาตุน้ำภายนอกก็คือแม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร ท่านสอนให้เราพิจารณาว่าธาตุน้ำทั้งสองส่วนนี้ก็คือสิ่งเดียวกัน มีธรรมชาติเดียวกัน ท่านกล่าวว่า แม้แต่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยังมีวันที่เหือดแห้ง จนไม่เหลือน้ำแม้เพียงพอจะให้ค่อนนิ้วเปียกได้ เมื่อธาตุน้ำภายนอกที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นยังไม่เที่ยง แล้วไฉนเล่า กายนี้ที่มีของเหลวหล่อเลี้ยงอยู่เพียงชั่วคราว จะเที่ยงแท้ถาวรได้ เมื่อพิจารณาเช่นนี้ จิตย่อมคลายความยึดมั่นในกายนี้ลง ต่อไปคือเตโชธาตุหรือธาตุไฟ ธาตุไฟภายในคือ ความอบอุ่นในร่างกาย ไฟที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมหรือเป็นไข้ และไฟธาตุที่ใช้ย่อยอาหาร ส่วนธาตุไฟภายนอกก็คือไฟที่เราเห็นทั่วไป ตั้งแต่ไฟป่าที่โหมไหม้บ้านเมือง จนถึงความร้อนจากดวงอาทิตย์ ท่านสอนว่า แม้ไฟป่าที่ลุกลามใหญ่โต ก็ยังต้องมีวันดับลงเมื่อสิ้นเชื้อ แล้วความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยในกายนี้ ที่ต้องอาศัยปัจจัยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเล่า จะเป็นของเราอย่างแท้จริงได้อย่างไร เมื่อพิจารณาเช่นนี้ ปัญญาย่อมเห็นตามความเป็นจริง และคลายความกำหนัดยินดี และสุดท้ายคือวายโยธาตุหรือธาตุลม ธาตุลมภายในคือ ลมหายใจเข้า ออก ลมที่พัดขึ้นเบื้องบน ลมที่พัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องในไส้ ส่วนธาตุลมภายนอกคือลมพายุที่สามารถพัดทำลายบ้านเมืองให้พินาศได้ ท่านสอนว่า แม้ลมพายุที่ทรงพลังก็ยังมีวันสงบลงได้ แล้วลมหายใจอันแผ่วเบาของเรานี้ ที่พร้อมจะหยุดลงได้ทุกขณะ จะเป็นสิ่งที่น่ายึดมั่นถือมั่นได้อย่างไร เมื่อพิจารณาเช่นนี้ จิตย่อมเห็นความจริงและปล่อยวางจากความยึดถือในที่สุด หากจะอุปมาให้เห็นภาพร่วมสมัย ร่างกายของเรานี้ก็เปรียบเสมือนก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่ง ซึ่งประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ ความแข็งของก้อนน้ำแข็งคือธาตุดิน ความชุ่มชื้นเย็นคือธาตุน้ำ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง คือธาตุไฟ และอากาศที่ถูกกักอยู่ภายในคือธาตุลม เราอาจจะบอกว่านี่คือน้ำแข็งของเรา แต่เมื่อมันกระทบกับความร้อน มันก็ละลายกลับคืนสู่สภาพเดิม คือน้ำ อากาศ และอุณหภูมิที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบตัว มันไม่เคยเป็นของเราอย่างแท้จริง เป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวเท่านั้น อีกอุปมาหนึ่งอาจเปรียบได้กับรถยนต์คันหนึ่ง ตัวถังโลหะก็คือธาตุดิน ของเหลวต่างๆ เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำในหม้อน้ำก็คือธาตุน้ำ ความร้อนจากเครื่องยนต์ก็คือธาตุไฟ และลมในยางรถยนต์ก็คือธาตุลม รถคันนี้จะวิ่งได้ก็ต้องอาศัยธาตุทั้งสี่มาประชุมกันอย่างเหมาะสม แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป แต่ละส่วนก็เสื่อมสลายผุพังไปตามกาลเวลา กลับคืนสู่สภาพเดิมฉันใด ร่างกายของเราก็ฉันนั้น คำแนะนำปิดท้ายในวันนี้คือ ขอให้เรานำการพิจารณาธาตุทั้งสี่นี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราดื่มน้ำก็ให้ระลึกว่า เรากำลังเติมธาตุน้ำให้แก่ร่างกายที่กำลังพร่องไป เมื่อเรารู้สึกร้อนหรือหนาว ก็ให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของธาตุไฟ เมื่อเราหายใจเข้าออก ก็ให้ระลึกว่า เราเพียงยืมธาตุลมจากธรรมชาติมาชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น การพิจารณาเช่นนี้จะค่อยๆทำลายความเห็นผิดว่า ร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริงลงไปทีละน้อย และเมื่อเราเข้าใจในรูปขันธ์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว ในครั้งต่อไป เราจะได้ก้าวไปสู่การพิจารณาส่วนที่เป็นนามธรรม คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เพื่อให้เห็นกระบวนการเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวงได้อย่างสมบูรณ์ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้